ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกันถึงเจ็ดคู่นะครับเจ็ดคู่วันนี้เนี่ยตัวเด็ดๆทั้งนั้นนะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของโมนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของชาร์ปบอกศูนย์แปดนะครับคู่ที่สองไปกันที่ยอร์การ์เด้นครับเปิดบ้านรับการเยือนของเอล์ฟส์บอร์กนะครับหัวตารางเจอกันนะครับคู่ที่สามเป็นทางด้านของทีมท้ายตารางอย่างวาร์นาโม่ครับต้องเปิดบ้านรับการเยือนของฮัคเค่นนะครับคู่นี้เตะกันค่อนข้างที่จะเร็วนะครับยอร์การ์เด้นเนี่ยเตะสองทุ่มนะครับทางด้านของวานาโมกับฮัคเค่นเตะกันสี่ทุ่มครึ่งนะครับไปกันต่อที่เดนมาร์กซูเปอร์ลีกครับเป็นทางด้านของลิงสบี้ครับเจอกับทางด้านของโคเปนเฮเกนเตะกันสามทุ่มนะครับแล้วก็ทางด้านของเซนต์ กัลเลนครับต้องเปิดบ้านรับการเยือนของทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาเซิลนะครับคู่นี้เนี่ยสนุกแน่นอนนะครับเจอกันเองนะครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของอินเตอร์ตูคูครับวันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของทีมฟอร์มดีอย่างชนะโจแอนนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของ เอ ซี โอ ลูนะครับเปิดบ้านรับการเยือนของคอตกานะครับทั้งหมดเจ็ดคู่วันนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับสำหรับพี่ๆท่านไหนครับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้ารับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเรานะครับมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนครับเป็นทางด้านของโมเจอกับทางด้านของชาร์ปบอกนะครับในนอร์เวย์ที่เปเลเกนนะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมาทั้งหมดสิบนัดหลังเนี่ยเป็นทางด้านของโมชนะได้ถึงเจ็ดนัดนะครับเสมอกันไปหนึ่งนัดชาร์ปบอกศูนย์แปดชนะได้แค่นัดเดียวเท่านั้นสองนัดล่าสุดเตะกันในบ้านของโมนะครับทั้งบอลถ้วยแล้วก็บอลลีกนะครับนัดล่าสุดนี่เจอกันในบอลถ้วยนะครับโมชนะไปสามประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นฤดูกาลที่แล้วครับโมชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับ สี่หนึ่ง แล้วก็ สองหนึ่ง คู่นี้สกอร์สูงทั้งนั้นนะครับสกอร์สูงถึงแปดนัดจากสิบนัดนะครับสกอร์ต่ำแค่สองนัดเท่านั้นเองทางด้านของชาร์ปบอกที่ชนะย้อนไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับชนะในบ้านไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นก็ปี สองพันยี่สิบ ครับชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านของโมดูดีกว่านะครับชนะมาสามนัดติดแล้วนะครับทั้งบอลถ้วยบอลลีกนะครับนัดล่าสุดไปเยือนวาลาเลนกานะครับชนะมาถึง สี่ศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นชนะชาร์ปบอกศูนย์แปดนี่นะครับในบอลถ้วยสามประตูต่อหนึ่งชนะ เอส เค บานนะครับในบ้านเนี่ย สองศูนย์ นะครับสามนัดล่าสุดยิงไปเก้าลูกนะครับทางด้านของชาบอกศูนย์แปดบ้างนะครับนัดล่าสุดนะครับแพ้ให้กับฮามคามครับ สองสาม นะครับพลิกมาแพ้เฉยเลยนะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้โมนะครับแล้วก็แพ้ให้กับสตอมกอสเซตนะครับห้าประตูต่อสองเลยในการไปเยือนนะครับชาบอกช่วงหลังฟอร์มหลุดนะครับโมครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวนะครับอันดับใกล้กันราคาห่างกันขนาดนี้นะครับเป็นทางด้านของโมเนี่ยเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำลบสิบสกอร์สูงทะลุไปนู่นเลยครับสามลูกครึ่งควบสี่น้ำเต็มนะครับสกอร์สามลูกครึ่งเนี่ยอยู่ที่น้ำขาวนะครับคู่นี้ จะได้กินสกอร์สูงก็ถึงต้องมีสี่เม็ดนะครับแต่ทางด้านของโมนะครับเปิดราคามาแบบนี้แฮนดิแคปค่อนข้างที่จะคล้อยตามกันทีเดียวนะครับในทางด้านของแฮนดิแคปต่อกับแฮนดิแคปราคาสูงนะครับเปิดราคามาลูกควบลูกครึ่งน้ำเต็มราคารองอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มน้ำขาวครับ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ถ้วนๆเลยนะครับน้ำแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้ก็ต้องรอดูครับว่าทางด้านของโมเนี่ยจะยิงเกินแฮนดิแคปหรือไม่นะครับแต่มาดูทางด้านของสถิติรวมถึงทางด้านของฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็แถมยังเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าโมได้เปรียบนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยขอเสี่ยงไปที่เจ้าบ้านดีกว่านะครับลุ้นเก็บสามแต้มครับน่าจะมีนะครับแล้วก็ลุ้นกันที่แฮนดิแคปห่างสองลูกนะครับให้ต่อที่โมครับคู่นี้ราคาหนึ่งลูกเต็มครับน้ำขาวสวยๆครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของสวีเดนออสเวนขานะครับยอร์กาเด้นครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของจ่าฝูงอย่างเอลฟ์บอกนะครับคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดเสมอกันไปในบ้านของเอลฟ์บอกครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นในบ้านของยอร์กาเด้นยอร์กาเด้นสอยไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้ช่วงหลังเนี่ยสกอร์ต่ำทั้งนั้นนะครับเจอกันมาสิบนัดสกอร์ต่ำถึงเจ็ดนัดนะครับสกอร์สูงแค่สามนัดเท่านั้นสถิติเนี่ยเจอกันสิบนัดยอร์กาเด้นชนะห้าเสมอสามครับทางด้านของเอลฟ์บอกชนะไปแค่สองนัดเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นทางด้านของยอร์กาเด้นเจ้าบ้านครับถือความได้เปรียบรวมถึงสถิติเนี่ยดูดีกว่านะครับที่เอลบอกชนะก็ย้อนไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับชนะมาได้สามประตูต่อศูนย์นะครับผลงานบ้างครับยอร์กาเด้นครับชนะมาสี่นัดติดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะเมาโม่ครับ สองศูนย์ ในบ้านนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนวานาโมชนะได้ สองหนึ่ง ชนะวาเบิร์กครับสองประตูต่อศูนย์ในลีกชนะมาสามนัดติดแล้วนะครับเก็บเก้าคะแนนเต็มนะครับสกอร์สูงเก้านัดจากยี่สิบนัดครับสกอร์ต่ำสิบเอ็ดนัดนะครับทางด้านของเอลบอกบ้างนะครับนัดล่าสุดสะดุดเสมอกับโกเทนเบิร์กมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นครับชนะมาสี่นัดติดเช่นกันนะครับชนะคักมาถึง สี่ศูนย์ ชนะฮามาบี้ สองศูนย์ ชนะวาเบิร์กในอุ่นเครื่องเนี่ยถึงหกประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านของยอร์กาเด้นครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะล่อตาล่อใจทีเดียวนะครับสำหรับบอลรองอย่างเอลบอกนะครับราคาอยู่ที่เจ้าบ้านเปิดมาอยู่ที่ราคาปปน้ำเต็มนะครับเอลบอกอยู่ที่น้ำขาวครับสกอร์สูงเนี่ยอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับน้ำขาวครับคู่นี้ทดสกอร์สูงกันไว้สักหน่อยก็ดีครับเกมรุกดุดันเหมือนกันทั้งคู่นะครับน่าจะมีสามเม็ดนะครับทางด้านของราคานี้ครับ ยอร์กาเด้นถือว่าได้เปรียบนะครับที่เล่นในบ้านนะครับแล้วก็ช่วงหลังฟอร์มดีนะครับเอลบอกก็ยังมีสะดุดให้เห็นแต่ยังไงก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับในลีกนี้ก็ยังไม่เคยกลัวใครแหละครับคู่นี้เชื่อว่าทางด้านของเอลบอกนะครับราคาขยับขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ห่างมากนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าเอลบอกมาเยือนนัดนี้กับยอร์กาเด้นยอร์กาเด้นไม่น่าจะแพ้นะครับในนัดนี้สุดท้ายนะจบท้ายด้วยการเสมอกันไปนะครับแต่ลุ้นเฉือนชนะเนี่ยขอลุ้นไปกับเจ้าบ้านยอร์กาเด้นดีกว่านะครับเห็นฟอร์มแล้วเชียร์มันจริงๆนะครับเชียร์แล้วสนุกนะครับสำหรับยอร์กาเด้นให้เต่อที่ยอร์การ์เด้นครับราคาเสมอครับหรือราคาปอปอนะครับราคาเสมอรอกินเต็มดีกว่านะครับให้ต่อที่ยอร์การ์เด้นครับราคาเสมอครับน้ำบวกสิบครับสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งครับในคู่นี้ครับไปต่อกันที่คู่ที่สามครับเป็นทางด้านของวานาโมครับเปิดบ้านรับการเยือนของฮักเคนนะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดห้านัดเนี่ยฮักเคนกินเรียบนะครับ ชนะนะชนะวานาโมล่าสุดก็คือชนะในบ้านครับสามประตูต่อหนึ่งสกอร์สูงด้วยนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะถึง สี่หนึ่ง นะครับเกมเยือนนัดล่าสุดย้อนไปปีที่แล้วนะครับเป็นทางด้านของฮักเคนมาเยือนชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานที่เจอกันนะครับอย่างที่ได้เรียนไปครับฮักเคนชนะรวดนะครับวานาโมยังไม่เคยถึงแม้ยังไม่เคยถึงเสมอเลยนะครับแพ้รวดเลยครับเปิดตลาดมาห้านัดครับแต่ทางด้านของวานาโมเนี่ยทำเงินได้แล้วหนึ่งนัดนะครับฮักเคนทำเงินไปสี่นัดสกอร์สูงสี่สกอร์ต่ำแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับส่วนมากก็เป็นทางด้านของฮักเคนครับยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกนะครับที่เจอกับวานาโมนะครับผลงานล่าสุดของวานาโมครับเพิ่งบุกไปเสมอกับฮามสตัดมา สองสอง ก่อนหน้านั้นแพ้กับยอร์กเดน สองหนึ่ง ครับเกมเยือนเนี่ยชนะยอนคอปปิ้งนะครับชนะเดเกอร์ฟอร์ดนัดล่าสุดในลีกนะครับ สองศูนย์ นะครับถือว่ายังเก็บคะแนนได้อยู่นะครับประปลายนะครับเก็บชัยชนะได้เสมอไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ครับทางด้านของฮักเคนบ้างครับสถิติส่วนตัวเนี่ยสวยหรูดูดีนะครับดูแพงทีเดียวนะครับนัดล่าสุดไปเยือนเดอะนิวเซนครับชนะมาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับในคัดเลือกบอลยุโรปนะครับก่อนหน้านั้นครับชนะให้กับบอมมาปอคาน่าไปในบ้านเนี่ยสี่ประตูต่อสอง สามนัดหลังยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกนะครับถึงห้านัดเลยนะครับยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกในช่วงหลังนี้สำหรับฮักเคนสำหรับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของฮักเคนนะครับเปิดราคามาล่อตาล่อใจรถพระป่าอีกแล้วนะครับอยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกน้ำลบสิบเลยนะครับ ศูนย์จุดเก้า ครับทางด้านของวานโมอยู่ที่น้ำเต็มราคารองเนี่ยน้ำทะลุนะครับทางด้านของฮักเคนราคาครึ่งลูกอยู่ที่น้ำบวกสิบนะครับสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งควบสามน้ำบวกสิบสกอร์เต็มสามลูกเนี่ยน้ำลบสิบนะครับคู่นี้อาจจะแปลกตาแปลกใจกันสักหน่อยนะครับสกอร์สูงไม่ค่อยไปตามกับทางด้านของแฮนดิแคปสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับแต่คู่นี้เชื่อว่าทางด้านของฮักเคนครับน่าจะมีแรงจูงใจมากกว่าครับหนึ่งลูกครึ่งควบลูกลุ้นมันนะครับในการกินครึ่งชนะก็ถือว่าได้เปรียบนะครับแต่ถ้าเสมอมาก็เสียหายกันหมดนะครับรถป้าป่าน่าจะคว่ำนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ยังเชื่อว่าครับทางด้านของฮักเคนครับได้เก็บสามแต้มได้ครับลุ้นกันที่เม็ดที่สองนะครับให้ต่อที่ฮักเคนครับราคาครึ่งควบลูกครับในคู่นี้ครับไปต่อกันที่คู่ที่สี่ครับย้ายกันไปที่เดนมาร์กบ้างนะครับเปิดฤดูกาลมาครับลิงสบี้วันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของทีมยักษ์ใหญ่อย่างโคเปนเฮเกนนะครับเจอกันมาครั้งล่าสุดโคเปนเฮเกนชนะไป สามศูนย์ครับก่อนหน้านั้นชนะไป สามศูนย์ เช่นกันนะครับไปกลับเลยนะครับปีที่แล้ว ปีนี้จะโดนกี่เม็ดก็ต้องมาลุ้นกันนะครับสถิติสิบนัดหลังครับลิงบี้ทำได้ดีที่สุดในชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นในการอุ่นเครื่องนะครับเสมอกันไปสองนัดทางด้านของโคเปนเฮเกนชนะไปถึงเจ็ดนัดนะครับแฮนดี้แคปเปิดมาเก้านัดลิงบี้ทำเงินไปสองครับทางด้านของโคเปนเฮเกนทำเงินไปเจ็ดนัดสกอร์สูงเก้าครับสกอร์ต่ำแค่นัดเดียวเท่านั้นเจอกันมาสกอร์สูงทั้งนั้นไม่ต่ำกว่าสามลูกนะครับทางด้านของลิงบี้ผลงานนะครับอุ่นเครื่องมาสามนัดก่อนเปิดฤดูกาลเนี่ยชนะฮาวิโดฟมา หนึ่งศูนย์ นะครับในนัดล่าสุดที่ลงสนามไปก่อนหน้านั้นเสมอกับทีมนอกลีกนะครับแล้วก็แพ้ให้กับทางด้านของ เอฟ ซี เฮลซิงเกอร์ไป สองศูนย์ นะครับในลีกฤดูกาลที่แล้วผลงานไม่ค่อยดีครับแพ้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนเกมในบ้านยังไว้ใจได้อยู่นะครับที่ชนะฤดูกาลที่แล้วชนะอย่างออสบีเคชนะมิดทิแลนด์ได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ปราบทีมยักษ์ใหญ่หลายทีมนะครับใน ลีกของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลอ่าบอนบี้นะครับก็เสร็จมาแล้วนอร์ทแลนด์ก็เสร็จมาแล้วนะครับมาดูทางด้านของโคเปนเฮเกนบ้างนะครับผลงานล่าสุดไปเยือนวิกตอเรียพาวเซนในอุ่นเครื่องครับแพ้ไป สามสอง ก่อนหน้านั้นชนะชาเก้ศูนย์สี่ไป สองศูนย์ครับชนะซิลเคบอกนะครับอุ่นเครื่องฟอร์มดูดีนะครับก็ดีต่อเนื่องจากฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วปิดท้ายฤดูกาลเสมอแลนเดอร์ในบ้านนะครับ หนึ่งหนึ่ง ก่อนหน้านั้นชนะวีบอกชนะอาฮุสนะครับโคเปนเฮเกนครับเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกครับน้ำขาวครับสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งควบสามน้ำลบสิบครับโอ้โหล่อตาล่อใจมากทีเดียวนะครับในราคานี้น่าวางจริงๆนะครับสำหรับทางด้านของทีมเยือนอย่างโคเปนเฮเกนนะครับสถิติคมยับนะครับฟอร์มก็ดูดีกว่านะครับลิงสบี้มีดีอย่างเดียวก็คือเล่นในบ้านนะครับแต่ทางด้านของเหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของโคเปนเฮเกนก็เป็นทีมผูกขาดในเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกอยู่อีกหนึ่งทีมนะครับก็มีลุ้นเก็บสามแต้มได้ครับในนัดแรกที่เปิดสนามในนัดนี้ครับก็ต้องมาดูว่าโคเปนเฮเกนที่ซ้อมมานะครับอุ่นเครื่องมาเนี่ยจะลงตัวมากน้อยเพียงใดนะครับในเกมรุกแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้น่าจะเก็บสามแต้มได้เพราะฉะนั้นเสี่ยงไปกับทางด้านของโคเปนเฮเกนดีกว่าครับให้ต่อที่โคเปนเฮเกนราคาครึ่งควบลูกครับในคู่นี้ครับจังหนับรับตังกันไปครับไปต่อกันที่คู่ที่ห้านะครับเป็นทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ซูเปอร์ลีกนะครับเซนต์กัลเลนครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบาเซิลนะครับคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของเซนต์กัลเลนครับชนะไปหกประตูต่อหนึ่งนะครับที่เหลือเสมอกันมาสามนัดติดครับสกอร์สุดฮิตที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสิบนัดหลังเซนต์กัลเลนชนะไปสองครับเสมอกันถึงห้านัดทางด้านของบาเซิลชนะได้สามนัดนะครับเปิดตลาดสิบนัดเซนต์กัลเลนทำเงินไปสี่เจ้าไปหนึ่งบาเซิลทำเงินไปห้านัดสกอร์สูงสี่สกอร์ต่ำหกนะครับทางด้านของการอุ่นเครื่องนะครับสถิติของเซนต์กัลเลนที่ผ่านมานะครับชนะบียาริวได้ถึง หกหนึ่งครับเสมอ แอล เอ เอส เคลินครับ หนึ่งหนึ่ง แพ้ออสเตรียลัสเตนัวครับ สองหนึ่ง ชนะดอนเบิร์นไป สี่ศูนย์นะครับอุ่นเครื่องดูดีทีเดียวนะครับนัดล่าสุดเนี่ยมั่นใจมาเต็มเปี่ยมเลยชนะบียาริวได้ถึงหกประตูต่อหนึ่งครับฤดูกาลที่แล้วนะครับสามนัดล่าสุดก็ไม่แพ้ใครนะครับนะฤดูกาลนี้เนี่ยเพิ่มเติมทางด้านของผู้เล่นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับเซนต์กัลเลนนะครับบาเซิลบ้างนะครับผลงานในอุ่นเครื่องนะครับชนะมา ล่าสุดนะครับชนะโอนบอยมา สามศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นเจอเบนฟิก้าแพ้ไป สามหนึ่ง ครับชนะวาดุส สองหนึ่ง นะครับยิงได้ทุกนัดครับทางด้านของบาเซิลเรียกความมั่นใจมาเยอะพอสมควรนะครับฤดูกาลที่แล้วนัดปิดฤดูกาลก็ชนะได้นะครับชนะกราสฮอปเปอร์ไป สามหนึ่ง ที่เหลือก็มีสะดุดอยู่บ้างครับแต่ก็ยังเอาตัวรอดได้ครับเซนต์ กัลเลนครับเปิดมาขาดทีเดียวนะครับอยู่ที่ราคาครึ่งลูกน้ำขาวครับสกอร์สูงที่สามลูกควบสามลูกครึ่งเลยนะครับคู่นี้อาจจะมีการดูเดือดกันมามากมายพอสมควรนะครับทางด้านของเซนต์ กัลเลนนะครับที่เปิดราคาต่อมาเยอะขนาดนี้เนี่ยน่าจะดูทางด้านของผลงานในการอุ่นเครื่องนะครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็ผู้เล่นเพิ่มเติมที่เข้ามาในฤดูกาลนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ upside เยอะพอสมควรนะครับสำหรับเซนต์ กัลเลนในวันนี้ครับบาเซิลช่วงหลัง drop ไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับฤดูกาลนี้ไม่ค่อยจะโดดเด่นมากมายเท่าไหร่ในการเสริมทัพนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของเซนต์ กัลเลนนะครับในบ้านถือว่ามีลุ้นนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าทีมใหญ่อย่างบาเซิลเนี่ยมานัดแรกเปิดฤดูกาลแบบนี้ ไม่น่าจะเสียแต้มให้ใครง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอเสี่ยงไปกับบาเซิลดีกว่านะครับให้รองที่บาเซิลครับราคาครึ่งลูกครับจังนับรับตังกันไปอีกหนึ่งคู่ครับย้ายกันไปที่ฟินแลนด์บ้างครับเป็นทางด้านของอินเตอร์ตูคูครับเปิดบ้านรับการเยือนของไชน่าโจแอนนะครับเปิดตลาดมาสิบนัดอินเตอร์ตูคูทำเงินไปสามนัดครับเจ้าไปหนึ่งทางด้านของไชน่าโจแอนทำเงินไปถึงหกนัดนะครับผลงานล่าสุดของอินเตอร์ตูคูนะครับเสมอกับ คู พี เอส ในบ้านครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นสะดุดนะครับแพ้ วี พี เอส วาซ่าแบบยับเลยนะครับ ศูนย์สอง นะครับเจอทีมท้ายตารางมาหวดไปนะครับก่อนหน้านั้นเสมอกับฮาก้าครับแล้วก็แพ้ให้กับวาซ่านะครับสองนัดติดนะครับทั้งไปและกลับเลยนะครับทางด้านของไชน่าแจนบ้างนะครับกลับมาเป็นอีกหนึ่งทีมขวัญใจมหาชนคนรถแห่อย่างเราครับนัดล่าสุดเสมอลาตีครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นชนะฮอนก้าได้ หนึ่งศูนย์ ในบ้านครับเกมเยือนไปเยือนอีวิสนะครับเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับอินเตอร์ตูคูครับเปิดราคามาที่ราคาเสมอนะครับน้ำเต็มชนะโจแอนเป็นรองอยู่ที่น้ำลบสิบนะครับราคารองเนี่ยเป็นทางด้านของอินเตอร์ตูคูครับต่อที่ราคาปปน้ำล้นนะครับทางด้านของชนะโจแอนเป็นรองที่ราคาน้ำบวกสิบนะครับสกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับสูงราคารองอยู่ที่สองลูกครึ่งน้ำล้นนะครับสกอร์ต่ำอยู่ที่น้ำบวกสิบคู่นี้ให้ทดสกอร์ต่ำกันไว้สักหน่อยก็ดีนะครับอย่างที่ได้เรียนไปสำหรับราคานี้ครับอินเตอร์ตูคูเล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่ทางด้านของชนะโจแอนช่วงหลังฟอร์มดีแต่นัดล่าสุดสะดุดนะครับก็ต้องมาดูว่าเกมเยือนเนี่ยจะดีต่อเนื่องหรือไม่ด้านของอินเตอร์ตูคูถือว่านัดนี้ครับต้องปรับตัวกันเยอะพอสมควรนะครับกำลังหลักผู้เล่นยังเจ็บอยู่นะครับในนัดนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ขออนุญาตเสี่ยงรองไปที่ไชน่าโจแอนครับกินหูกันดีกว่านะครับนัดนี้ให้ รองที่ชนะจอยแอนครับราคาปปน้ำบวกสิบครับจากนำรับตังค์กันอีกหนึ่งคู่ครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของ เอ ซี โอ ลูนะครับกับทางด้านของคอตก้านะครับในฟินแลนด์อีกเช่นเคยนะครับคู่นี้เจอกันมาเป็นทางด้านของ เอ ซี โอ ลูนะครับชนะได้ส่วนมากสิบนัดหลัง เอ ซี โอ ลูชนะไปถึงหกนัดเสมอสองนัดนะครับทางด้านของคอตก้าชนะได้สองนัดสองนัดล่าสุดเป็นทางด้านของ เอ ซี โอ ลูครับไปเยือนชนะมาได้ทั้งบอลถ้วยแล้วก็บอลลีกนะครับ สองหนึ่ง แล้วก็ สองศูนย์ ฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เจอกันนะครับในดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยเป็นทางด้านของ เอ ซี โอ ลูครับชนะได้ในบ้านครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาสิบนัด เอ ซี โอ ลูทำเงินไปหกครับแพ้ไปแค่สี่นัดเท่านั้นสกอร์สูงสี่นัดครับสกอร์ต่ำหกแต่นัดล่าสุดสกอร์สูงครับยิงไปสามลูกคู่นี้เต็มที่ก็สี่ลูกนะครับไม่เกินนี้ส่วนมากก็จบสกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ สองหนึ่ง อยู่โดยประมาณนี้แหละครับทางด้านของผลงาน เอ ซี โอ ลูครับนัดล่าสุดไปสะดุดมานะครับไปเยือน วี พี เอส วาซ่าแพ้มา สามศูนย์ นัดนี้ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้หรือไม่นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะมาสี่นัดติดนะครับชนะ ไอ เอฟ เค มาเลฮามชนะคอตก้าครับที่เจอกันนะครับชนะฮาก้าชนะชนะโจแอนนะครับทางด้านของคอตก้าบ้างนะครับผลงานนะครับนัดล่าสุดเสมอกับ เอล เอส ไป ศูนย์ศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นแพ้กับ เอ ซี โอ ลูในบอลถ้วยเนี่ยนะครับหนึ่งประตูต่อสองครับไปเยือน ไอ เอฟ เค มาเลฮามเสมอนะครับก่อนหน้านั้นในบ้านนะครับผลงานดีครับชนะมาสองนัดติดชนะลาติชนะอีคีนาครับเกมศูนย์เก็บคลีนชีทได้ด้วยนะครับ สองศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ มาดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของ เอ ซี โอ ลูนะครับเปิดราคามาที่ราคาครึ่งควบลูกครับน้ำสวยครับน้ำเต็มราคาครึ่งลูกอยู่ที่น้ำเกือบน้ำขาวนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า น้ำสวยจริงๆนะครับในวันนี้สำหรับ เอ ซี โอ ลูนะครับราคาแฮนดิแคปสูงเนี่ยอยู่ที่สองลูกครึ่งครับน้ำลบสิบคู่นี้ส่วนมากก็ต้องลุ้นนะครับถ้าจะมีสามเม็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะยากยังไม่แนะนำในแฮนดิแคปสูงนะครับแต่ทางด้านของราคาเนี่ยเจ้าบ้านต่อมาค่อนข้างที่จะขาดแล้วก็สวยทีเดียวนะครับล่อตาล่อใจแม่ยกพ่อยกอีกแล้วนะครับในวันนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตตามน้ำไปสักหน่อยครับ เอ ซี รู ขออนุญาตซื้อฟอร์มกลับมาสักหน่อยแล้วกันนะครับยิงให้เกินแฮนดิแคปก็พอราคานี้นะครับครึ่งลูกนะครับน้ำเกือบน้ำขาวนะครับในราคานี้ก็ยังสวยอยู่ครับเก็บสามแต้มกินตังจังหนับรับตังเข้ากระเป๋ากันไปในวันนี้ครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้เจ็ดคู่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาในช่องทางของเราครับเหล่าร้อยหลานะครับไปทบทวนกันอีกทีนึงก่อนจากครับเป็นทางด้านของคู่แรกครับโมเจอกับชาร์ปบอกศูนย์แปดนะครับคู่นี้เนี่ยต่อค่อนข้างที่จะแพงนะครับสำหรับเจ้าบ้านแต่ก็ยังเชื่อว่าครับทั้งสถิติที่เจอกันนะครับรวมถึงเล่นในบ้านฟอร์มณปัจจุบันโมดูดีกว่าเยอะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ลุ้นกันที่เม็ดที่สองกับโมครับให้ต่อที่เจ้าบ้านครับราคาครึ่งควบลูกครับคู่สองครับเป็นทางด้านของยอร์กาเด้นกับเอลบอกนะครับเอลบอกเนี่ยเป็นจ่าฝูงมาเยือนนัดนี้ยอร์กาเด้นเปิดราคามาเสมอไหลมาที่ราคาปปก็เป็นราคาที่ค่อนข้างขาดครับกลับมาดูที่ฟอร์มเนี่ยยอร์กาเด้นดูดีกว่าในช่วงหลังที่ผ่านมาครับเอลบอกโรยลาไป เยอะครับช่วงหลังทำเงินไม่ค่อยได้เลยนะครับคู่นี้ก็เลยตัดสินใจเชียร์ไปที่ยอร์การ์เด้นครับราคาเสมอนะครับในบ้านน่าจะไม่แพ้นะครับลุ้นกันที่ลูกผีจับยัดเลยล่ะครับคู่ต่อไปครับวานาโมกับทางด้านของฮักเคนนะครับต่อขาทีเดียวนะครับทีมหัวตารางเจอท้ายตารางฮักเคนกินอร่อยตลอดนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาเจอกับทางด้านของวานาโมในช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ชนะใครมาเยอะครับฮักเคนวันนี้ลุ้นเก็บสามแต้มน่าจะสวยกว่าเพราะฉะนั้นให้ต่อที่ฮักเคนครับราคาครึ่งควบลูกครับในคู่นี้ครับคู่ต่อไปครับเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับลิงสบี้กับทางด้านของโคเปเฮเกนนะครับนัดนี้เปิดฤดูกาลนะครับทางด้านของลิงบี้ฟอร์มในอุ่นเครื่องนี่ดูดีทีเดียวนะครับทางด้านของโคเปเฮเกนเปิดราคาที่ครึ่งควบลูกราคานี้ครับยักษ์ใหญ่แบบโคเปเฮเกนจะยอมได้หรือไม่ก็ต้องมาดูครับสามแต้มแรกในการเปิดฤดูกาลใหม่แบบนี้นะครับไม่น่าจะเหนือบ่ากว่าแรงนะครับเพราะงั้นให้ต่อที่โคเปเฮเกนครับราคาครึ่งควบลูกครับไปต่อกันที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับซุปเปอร์ลีกครับเซนต์กัลเลนกับบาเซิลครับสองคู่นี้ก็อ่าคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับเป็นคู่ใหญ่ประจำรายการวันนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นคู่ใหญ่ประจำลีกเลยนะครับเซนต์กัลเลนเสริมทัพมาค่อนข้างที่จะน่ากลัวทีเดียวนะครับแถมฟอร์มการเล่นในการอุ่นเครื่องเนี่ยดีเลยนะครับเปิดราคาที่ปปไหลแรงนะครับไปที่ครึ่งลูกรวมถึงครึ่งควบลูกด้วยนะครับบาเซิลช่วงหลังเงียบๆครับแต่ก็เป็นทีมยักษ์หลับยักษ์ใหญ่ประจำลีกนี้อยู่แล้วเปิดฤดูกาลแบบนี้ไม่น่าจะแพ้ครับในนัดนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่บาเซิลครับราคาครึ่งลูกครับเน้นเสมอครับขอให้ยันให้อยู่นะครับไปต่อกันที่ฟินแลนด์อีกสองคู่นะครับเป็นทางด้านของอินเตอร์ตูคูกับไชน่าแจนคู่นี้ก็พอฟัดพอเหวี่ยงปัดหัวตัวเท่ากันอีกหนึ่งคู่นะครับไชน่าแจนช่วงหลังฟอร์มสะดุดนะครับไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ทางด้านของอินเตอร์ตูคูครับก็ยังกินใครไม่อร่อยเหมือนเคยนะครับแล้วก็ติดคอกันประจำเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตเสี่ยงไปกับไชน่าโจแอนละกันนะครับขอให้ฟอร์มที่ดีกลับคืนมาครับอินเตอร์ตูคูนัดนี้ขอให้ยิงไม่เข้าแล้วครับให้รองที่ไชน่าแจนครับราคาปปหรือราคาเสมอครับในคู่นี้ครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของเอซีรูเจอกับทางด้านของคอตกานะครับเอซีรูเล่นในบ้านครับสถิติเจอกันได้เปรียบสุดๆนะครับเอซีรูกินเรียบครึ่งลูกแบบนี้มีลุ้นนะครับมีได้มีเสียนะครับใน คู่นี้ครับเจ้าบ้านเอซีรูครับหนักแน่นมากกว่านะครับเกมลุกดุดันในช่วงหลังเนี่ยสอบผ่านกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับขอกาไปที่ทางด้านของ เอ ซี โอ ลูแล้วกันนะครับครึ่งลูกครับน่าจะไหวครับเก็บสามแต้มได้ในบ้านครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ครับเจ็ดคู่ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับในวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีนะครับแล้วก็ขอฝากช่องทางธรรมชาติไว้อีกหนึ่งช่องทางครับใน ไลน์ แอดของเราพี่ๆท่านไหนยังไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้สอบถามกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดของเรานะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราเหล่าร้อยหลาครับใน ไลน์ แอดครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมีทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี บอลสเต็ปนะครับมีให้พี่ๆทุกท่านเปิดฤดูกาลหลายหลายลีกแล้วนะครับในเดือนนี้นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าครับมีกันเพียบเลยนะครับแอดสอบถามกันมาได้ครับมาร่วมสนุกด้วยกันมาร่วมทำเงินด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีอีกครั้งครับสวัสดีครับ